สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมเอาพี่น้องครับผมมาพบกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมผมก็มีแนวทางข้อมูลที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งมาให้พี่น้องไว้ไปพิจารณากันนะครับผมเนาะกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นเลขพระบอกพี่น้องครับผมหวยซองอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเนาะที่น่าติดตามนะครับผมเนาะเออนี่มาเบิ่งครับผม งวดก่อนครับผมสถิติงวดก่อนหน้านั้นครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะย้อนหลังกันครับผมเข้าสามศูนย์อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อศูนย์สามสามศูนย์นะครับผมอันตัวตัวบนให้เด่นสามพี่น้องครับผมเนาะเด่นสามก็เข้าสามศูนย์ศูนย์สามพี่น้องครับผมอ่าส่วนเลขท้ายสองตัวบ่เข้าพี่น้องครับผมเนาะเพิ่นให้เด่นสองบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเด่นบนเข้าครับผมก็น่าสนใจอยู่พี่น้องครับผมแนวทางชุดนี้ผู้ใดอยาก มีเลขตรงใจถูกใจลองเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาบานในงวดนี้มาพี่น้องครับผมเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อในงวดเก่าในงวดใหม่พี่น้องครับผม สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องครับผมเลขพระบอกพี่น้องครับผมเนาะนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะงวดนี้ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งครับผมศูนย์หนึ่งครับผมเนาะเด่นศูนย์พี่น้องครับผม นะครับผมเนาะจับคู่กับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์ ศูนย์เจ็ดพี่น้องครับผม วงกลมตัวเน้นให้คือศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดพี่น้องครับผมเนาะ จุดสองตัวเด้อส่วนสามตัวห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ดพี่น้องครับผม นี่ศูนย์มาแห้งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าจะมาบ่มาเท่านั้นล่ะถ้ามาศูนย์น่ะถ้ามาศูนย์งวดนี้คงจะได้หลายกันนะครับผมเนาะถ้าบ่อันนะครับผมเนาะเนี่ยต้องมาละถ้ามาศูนย์นี่แน่นี่ต้องมีแล้วเนาะครับผมแม่นบ่อืมนะครับผมเนาะบนในศูนย์หนึ่งครับผมศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเด่นศูนย์เนาะเออส่วนเลขท้ายสองตัวพี่น้องชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขท้ายสองตัวก็มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าห้านะครับผมเนาะชุดเด็ดห้าเก้าทีเด็ดนะครับผม ห้าเก้าตัวเน้นเพิ่นตัวเด็ดเพิ่นนะครับผมเนาะนี่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสองเพิ่นวงกลมไว้ให้ห้าเก้ากับห้าห้านะครับผมเนาะแต่ว่าชุดเด็ดคือห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อกับเลขภาพบอกชุดนี้พี่น้องกับผมหวยซองอีกชุดหนึ่งที่น่าติดตามนะครับผมเนาะเอาเบิ่งไว้ถ้ามักศูนย์ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักศูนย์ลองเบิ่งแล้วศูนย์ห้านี่ซื้อบ่ได้ก็ศูนย์ได้ล่ะศูนย์เจ็ดบ่พี่น้องนะแต่ศูนย์ห้าบ่ได้ก็ซื้อห้าห้า ห้าสามไปซะเนาะพี่น้องเนาะเอาถ้ามักห้าเด้อถ้ามักสามก็ซื้อสามศูนย์ไปซั่นล่ะมันจะออกตัวเก่าบ่ครับผมเนาะเอ่อได้ยินแว่วๆหลายคนก็ว่ามันน่าจะมาตัวเก่าบ่นี่คือมักแต่ว่าอาจจะมาตัวเก่าบ่บ่แน่เนาะครับผมเนาะหวยรัฐบาลไทยกลับไปกลับมาอยู่เนี่ยนะมีแต่ศูนย์กับเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้นะพี่น้องนะเบิ่งเอาไว้เป็นแนวทางไว้เป็นข้อมูลกันนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งครับผมเนาะ ชุดบนครับผมให้เด่นศูนย์พี่น้องครับผมเนาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดจุดสามตัวห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ดส่วนเลขท้ายสองตัวครับผมเนาะห้าแปด ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าห้าเด่นห้าครับผมเนาะ ชุดเด็ดทีเด็ดครับผมหาเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆเอาพี่น้องจัดไปครับผมมักกะจัดคัดใจกับพานมีเลขตรงใจถูกใจชุดใดอยากไปลงทุนเอาไปเป็นข้อมูลกันก็ลองเบิ้งนะครับผมเนาะไปไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้นะครับผมเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเขาไม่รุดให้พี่น้องเข้าพิจารณาหลายๆนะครับผมเนาะทุกการลงทุนยังมีความเสี่ยงเสี่ยงหน่อยก็ได้หน่อยเสี่ยงหลายก็ได้หลายครับผมเนาะยังบ่ถือก็เสียหลายเสียหน่อยเสียหน่อยก็ได้ตามความสมัครใจตามกำลังทรัพย์ของพี่น้องนะครับผมเนาะเอาเล่นไปก็อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของพี่น้องเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนั่นนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม